มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มโพสต์ สถานที่กักตัว State Quarantine นี่มันตึกร้างชัดๆ เห็นแล้วน่ากลัวสุดๆ นี่มันโรงแรมร้างชัดๆ หนุ่มรีวิวสถานกักตัวนะคะ เห็นแล้วหลอนสุดๆ กลายเป็นประเด็นดราม่าค่ะ เมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ รีวิวสถานกักกันของรัฐบาล State Quarantine ที่ตัวเองนั้นถูกกักตัวอยู่ในจังหวัดระนอง ในสภาพสถานที่กักตัวคล้ายกับตึกร้าง พัดลมก็เอามาให้ใช้ก็เต็มไปด้วยฝุ่น เหมือนไม่มีการทำความสะอาดอะไรเลย โดยเขาระบุเอาไว้ว่า นี่คือสถานที่ State Quarantine ในไทย ที่ผมเจอขณะนี้กักตัวสองคนต่อห้อง สงสัยอยากให้มีเพื่อนนอน ไม่มีทีวี ไม่มีตู้เย็น ไม่มีแอร์ ไม่มี Wi-Fi แจกพัดลมมาให้สองตัว แต่ตอนนี้ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำ มันคือการอาศัยในตึกร้าง เพียงแต่มีเตียงให้เท่านั้นเอง อสมบอกว่าให้เยี่ยวหลังระเบียงไปก่อน แล้วก็ยกมือไหว้บอกเจ้าที่เอา พิจารณาดูกันเอาเองครับว่าสถานที่แบบนี้ใช่ที่อาศัยหรือเปล่า ไม่แปลกใจที่ทำไมบางคนมันหนีสถานกักกัน เพราะมันคือบททดสอบจิตใจของคนจริงๆ ผมกับลูกมีพ่อมีแม่อยู่ เฮ็ดผมขี้ร้ายหลาย ทั้งนี้ทางเจ้าของโพสต์ระบุว่าเจ้าหน้าที่ได้มาดำเนินการเรื่องไฟฟ้าแล้วก็น้ำให้สามารถใช้ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่คือภาพในโพสต์ดังกล่าวนะคะ สถานที่กักตัวโดยสภาพสถานที่กักตัวคล้ายกับตึกร้าง พัดลมที่เอามาใช้ให้ใช้ก็เต็มไปด้วยฝุ่นนะคะ ไม่มีการทำความสะอาดอะไรเลย แถมไฟก็ไม่มี น้ำไม่มีแบบนี้ น่ากลัวเหมือนกันนะคะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ